เหตุสภาล่มคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นางสาววทันยาหรือมาดามเดียประกาศลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเพื่อออกไปทำงานการเมืองตามอุดมการณ์ของตัวเองที่เชื่อว่ารัฐสภายังคงเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชน ภายหลังฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นจากเหตุสสสวส่วนใหญ่เล่นเกมทำสภาล่มองค์ประชุมไม่ครบเพื่อล้มร่างกฎหมายลูกเลือกตั้งสสพลิกกลับไปใช้สูตรหาร100ตามความต้องการของผู้มีอำนาจส่งผลให้นางสาววทันยาบุญนาคหรือมาดามเดียประกาศลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่สมาชิกรัฐสภาเล่นเกมการเมืองทำลายศรัทธาประชาชนมาดามเดียโพสต์ Facebook เปิดใจตอนหนึ่งระบุว่าเมื่อสสที่ควรเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนกลับเล่นเกมการเมืองทำลายศรัทธาประชาชนไม่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนที่ฝากความหวังให้สสปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้วผู้แทนปวงชนก็ไม่อาจหลีกหนีความรับผิดชอบพร้อมย้ำจุดยืนตนเองยึดมั่นในหลักการทำหน้าที่บนความถูกต้องโดยการใช้สภาเป็นทางออกเพื่อให้ได้ข้อยุติของปัญหาวทันยาบุญนาคมีชื่อเล่นว่าเดียเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2527 สำเร็จการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ภาษาวรรณคดีอังกฤษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมีดีกรีเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์รุ่นที่ 61 ความสวยเข้าตาเอเจนซี่เคยถ่ายโฆษณาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกายยี่ห้อดังในมุมชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานมาดามเดียสมรสกับนายฉายบุญนาคมีบุตรธิดาด้วยกัน2คนและเคยนั่งเก้าอี้กรรมการผู้จัดการบริษัทสปริงนิวส์คอร์ปอเรชั่นจำกัดและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท News Network Corporation จำกัดมหาชนทำงานในแวดวงสื่อมวลชนปี 2559 มาดามเดียได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีโดยในปี 2560 สามารถพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายอายุไม่เกิน 23 ปีในกีฬาซีเกม 2017 ชนะเจ้าภาพมาเลเซีย 1-0 สำหรับเส้นทางการเมืองภายหลังรัฐธรรมนูญปี 2560 ประกาศใช้ มาดามเดียตัดสินใจกระโดดเข้าสนามการเมืองระดับชาติ สมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ และด้วยระบบคำนวณเก้าอี้สสแบบจัดสรรปันส่วน ผสมจากกรณีการเลือกตั้งซ่อมเขต 8 เชียงใหม่ เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2562 ทำให้พรรคพลังประชารัฐได้สสบัญชีรายชื่อเพิ่ม1คน ส่งผลให้มาดามเดียร์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 19 ได้เลื่อนเข้ามาทำหน้าที่สสในสภา จากนั้นมาดามเดียร์ก้าวขึ้นเป็นแกนนำสสกลุ่มดาวฤกษ์ที่ประกอบไปด้วยนายสิริพงษ์รัศมีสสเขตหนองจอก นางกรณิตงามสุคนรัตนาสสเขตคลองเตยวัฒนา นางสาวภาดาวรกานนท์สสเขตราชเทวีพญาไทจตุจักร นางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์สสเขตบางกะปิวังทองหลาง นางสาวธนิการพรพงษาโรจน์สสเขตดุสิตบางซื่อ ตลอดเวลาการปฏิบัติงานในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติกว่า 3 ปี หรือ 1,168 วัน มาดามเดียมีความเห็นแย้งโหวตสวนมติพรรคพลังประชารัฐหลายครั้ง ยกตัวอย่างที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ เหตุการณ์ลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 มาดามเดียนำสสกลุ่มดาวฤกษ์งดออกเสียงไว้วางใจนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ด้วยเหตุผลว่านายศักดิ์สยามตอบคำถามฝ่ายค้านไม่เคลียร์ปมล้มการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม และปัญหาที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์จนนำไปสู่การลงโทษพรรคพลังประชารัฐให้มาดามเดียออกจากทุกตำแหน่งที่เกี่ยวกับการเมืองเช่นตำแหน่งกรรมาธิการเป็นเวลา 6 เดือน จากนั้นวันที่ 4 กันยายน 2564 ในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ 6 รัฐมนตรี ผลปรากฏว่ามาดามเดียงดออกเสียงไว้วางใจนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดยยกเหตุผลจากปัญหาการจัดการวัคซีนล้มเหลวไร้แผนรองรับก่อนเกือบ1 ปีให้หลัง มาดามเดียตัดสินใจประกาศแยกทางกับพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อออกไปแสวงหาเส้นทางการเมืองที่ตรงกับอุดมการณ์ของตัวเอง จากนี้อนาคตบนเส้นทางการเมืองของหญิงแกร่งที่ชื่อวทันยาบุญนาคจะเดินไปในทิศทางไหนและสังกัดพรรคการเมืองใดเรียกว่าต้องตามติดชนิดไม่กระพริบตา